กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง พ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีที่พาไปตามแนวทางลาวพัฒนา ของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับของงวดประจำวันที่13 สิงหา2568พี่น้องลาวพัฒนากับปู่สอนได้พี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาปู่สอนมั่นใจหลายจนหลุดพี่น้อง นะครับ มั่นใจพี่น้องเอ้ย ก็รู้สิว่าจังได นะครับ เสียดายพี่น้องบอกได้เลยว่าเสียดาย นะครับ เพิ่นจนปากบ่ได้ปากบ่ออก ใส่วันที่แล้วล่ะพี่น้องพ่อใจดีสิพาไปเบิ่งแนวทางย้อนหลังของปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อ วันที่13เด้อพี่น้อง คือมื้ออื่นเฮา แนวทางหน่อยคู่หน่อยหางพี่น้อง แนวทางให้หางเดียวแต่มาตัดเล่นมาตัดเป็นคู่ นะครับ วันที่13เด้อสค2568นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้อง นะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพี่น้องลาวพัฒนาอย่างไรที่พี่น้องลาวพัฒนาปู่สอนเด้อ พี่น้องบ่เคยเห็นปู่สอนพี่น้อง เพิ่นมีย้อนหลังให้เบิ่งเด้อเข้าไปในช่อง YouTube พ่อใจดี Channel ปี67พี่น้องว่าปู่สอนเพิ่นเก่งบ่เก่งพี่น้องนะครับ วิ่ง บนล่างพี่น้องนะครับ วิ่งลูดเด้อ วิ่งลูด บน ล่าง ปู่ สอนวิ่งบนล่าง6พี่น้อง6เด้อ มาเบิ่งย้อนหลังจักหน่อยหนึงพี่น้องย้อนหลังของปู่สอน นะครับย้อนหลังของปู่สอนเด้อ ย้อนหลังของปู่สองงวดประจำวันที่11พี่น้อง ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งรูดบนล่าง2เด้อพี่น้องเด้อ ชุด3ตัว621พี่น้อง ชุดกัน21พี่น้อง ชุด2ตัว21ชุดกัน61 62อันนี้คัดออกมาแล้วพี่น้อง นะครับจาก3ตัวเนี่ย คัดออกมาเป็น3คู่ นะครับ เสียดายพี่น้องเป็น66พี่น้องบ่เป็น62ตัวนี้ เพิ่นกันไว้ให้อย่างดีแล้ว กันไว้ให้อย่างดีก็ยังรอดได้พี่น้องเอ้ย นะครับนี่คือแนวทาง สูตร แนวทางตำรา ของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องยกเว้นสิมาตรงกันก็จำเป็น นะครับเพิ่นบ่ได้เรียนลอกแบบผู้ใด สูตรใครสูตรมัน พี่น้องไปเบิ่งจับคู่ของปู่สอนกันเลยพี่น้อง จับคู่ปู่สอนพี่น้องเดี๋ยว จับคู่เนาะชุด3ตัว นะครับ ชุด2ตัว นะครับ ชุดกัน นะครับ ชุดกันของปู่สอนนะครับพี่น้องสิเป็นตัวใด สิมาตัวใดเนาะ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นเด้อพอใจดีก็เอามาเป็นแค่แนวทางเอามาฝากพี่ตอนน้องเฮาให้พี่น้องเฮาได้เอาไปพิจารณา เอาไปเบิ่งหามีโชคมีดวง นำเพิ่นพี่น้องนะครับเนาะนี่คือเป็น น้ำใจของพ่อใจดีนะครับ ที่เอามาเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้แย่งกันนะครับตัวใดดีๆตัวใดเด็ดๆ นะครับ พ่อใจดีสิเอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องมีความสุขกัน พี่น้องครับชุด3ตัวของปู่สอนพี่น้องนะครับ2 7 6 2 7 6พี่น้อง นะครับ2ตัว 7 6พี่น้อง ชุดกัน นะครับ2 6 2 7นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องวันที่13สิงหาพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งลูด บนล่าง6พี่น้อง ชุด3ตัว2 7 6พี่น้อง ชุด2ตัวคือ76ด้วยพี่น้องเด้อ ชุดกัน26 27พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้พี่น้องร่ำรวย มีเงินมีทอง เดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับขอให้รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ